One two three มาแล้วครับ ปิดงานสวยๆ เท่ๆ คันหนึ่งนะครับ รถตู้หัวจรวดครับผม คันนี้เป็น Super Custom นะครับ อ่า เป็น coil spring หลัง แต่นี้ทีมงานของผมกำลังเก็บรายละเอียดลึกๆ ให้เลยลงพื้นแล้วครับ นะ ขอวันเดียวจัดให้ครับ คันนี้ทำความสูงที่หน้า สาม หลัง สี่ นิ้วครับเพื่อนๆ นะ โอเค ยางที่เหมาะสมลงตัวก็จะเป็น สอง สี่ ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็จะเป็น สอง สาม ห้าทับเจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า ก็จะเต็มเต็มซุ้มเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ลงพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวชุดยางก็จะจัดอีกทีซุปเปอร์ โอเค เพื่อนๆเห็นทรงเห็นรูปก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็ลงพื้นแต่อะไรนี้เก็บรายละเอียดลึกเลยนะครับผม อ่ะ พอก่อน พอ อ่ะ โอเค เดี๋ยวดูเนื้องานกันเลยครับ นี่ วันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ปีกนกปรับองศาครับ นะแจ่มอยู่แล้ว งานเวอร์ชันสองนะครับ คันนี้หลบล้อออฟเซ็ตลึกเลยนะเอนะครับ โช้คโมโช้ค monotube ครับ นี่นะเดี๋ยวดูเนื้องานสวยๆอีกทีครับ อ่า มีสปริงนะครับผม สปริงยกสองนิ้ว สปริงยกสองก็ดันขึ้น